นะคะ ก็สวัสดีฮารุกะแล้วก็ใบข้าวสิริกัญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเค วันนี้นะคะจะมีเพื่อนลาหลายคนเพราะว่า วันนี้ถ้าถ้าใครที่เป็นเชื้อสายจีนเนาะวันนี้จะเป็นวันไหว้ของเขานะคะอย่างมิตรก็เป็นเชื้อสายจีนแต่ว่ามิตรไปไหว้ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกเรามีหน้าที่ที่ต้องสอนเราก็เลยโอเคขอทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะก็จะ ไหว้ได้เท่าที่ไหว้เนาะอย่างคุณเนี่ยก็ลาแล้วก็เกสเนี่ยเขาก็แจ้งลามาว่าเอ้ยเข้าภูมิรูมไม่สะดวกเข้านะเพราะว่า มีไหว้โต๊ะจีนที่บ้านนะคะทีนี้ลูก อ่าคำนี้มินมินไม่อยากพูดอะไรเยอะเนาะเดี๋ยวมินเอา สิ่งที่มินต้องการจะให้หนูดูดูเลยแล้วกัน ตัวมินเองตอนนี้มินก็คออักเสบนะคะเป็นเขาเรียกต่อมทอนซิลอักเสบเนื่องจากว่าใช้ ใช้เสียงสอนเยอะยิ่งเฉพาะวันจันทร์แบบนี้มินจะสอน จะสอนหนูโฮมรูมเสร็จใช่ไหมคะมินจะได้พักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็หลังจากนั้นมินสอนยาวยันสี่โมงเย็นเลยค่ะ ก็คือเจ็ดแปดชั่วโมงยาวเลยไม่ได้พักเลยนะคะ เสียงไม่ไหวแล้ว <laughs> เพิ่งโฮมรูมเองนะแต่ต้องสอนอีกเจ็ดชั่วโมงนะ อ่ะ ก็วันนี้ มิจะไม่ตามงานค้างใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะมิพูดเรื่องงานค้างไปเยอะแล้วเอาเป็นว่าสิ่งที่มิจะบอกพวกเราก็คือเอาเป็นการสอนละกัน เพราะว่าหวังดีนะคะอย่างแรกเลยคนเรานะไม่ต้องเก่งไปทุกอย่างนะคะแต่ให้สนุกกับงานทุกชิ้นที่ได้ทำนะมีโอกาสได้ทำเราก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลยลูก ต่อมาถ้าเราอยากรู้นะคะอยากรู้ก็ให้เราอยากรู้เรื่องอะไรออกไปเรียนเลย อยากได้อะไรออกไปหามันถ้าเรามัวแต่รอให้มันเข้ามามันไม่มาหรอกค่ะ อยากดูดีหนูอยากสวยขึ้นหนูอยาก ดูดีขึ้นหนูก็ต้องทำค่ะทำในที่นี้ไม่ใช่ศัลยกรรมนะลูกหมายถึงว่าแบบอ่าบำรุงตัวเองนู่นนี่นั่นนะคะอยากมีความสุขหนูก็อย่าไปทุกข์นะคะถ้าหนูอยู่กับที่อยู่เฉยๆหนูจะไม่ได้อะไรจากมันเลยค่ะ สุดท้ายนะคะมิตรมีคลิปมาให้หนูดูคลิปหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนี่แหละ พอมิตรรู้สึกว่าหลายๆคนนะเริ่มรู้สึกว่า ทำไมต้องเรียนไม่อยากเรียนแล้วเหนื่อยเหลือเกินนะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้จบแล้วหนูจะได้เอ่ออาจจะได้อะไรดีๆจากวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินแม่ไหม
มิตรแชร์สไลด์ขึ้นไหมคะ อ่ะขึ้นนะโอเค ผมรวมอีกสี่นาทีแป๊บนึงนะลูก
เนี่ย
โอเค นักเรียนจะเห็นว่าอ่ะภาพมันอาจจะไม่ชัดนิดนึง เพราะว่าในใน YouTube มิดไปเอามาจาก YouTube เนาะใน YouTube มันก็ไม่ชัด แต่ว่ามิดว่าเนื้อหามันดี มิดก็เลยอยากที่จะเอามาให้หนูดู แต่หนูดูพอเข้าใจใช่ไหมคะดูรู้เนื้อเรื่องเนาะอ่าดูเนื้อเรื่องโอเค ก็คือเหมือนประมาณว่าเด็กคนหนึ่งอะค่ะ ตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ แม่เขาทำมีอาชีพก่อสร้างเนาะและทีเนี้ยเหมือนว่าเขาก็วันหนึ่งแม่เขาหาไม่เจอเฮ้ยเขาหายไปไหนนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อ่าหนูจะต้องรอเรียนวิชาต่อไปเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าโฮมรูมค่ำหน้ามิจะมาเปิดให้หนูดูต่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ว่าไอ้เด็กคนนี้เขาหายไปไหนโอเคนะคะ หนูจะได้มีเวลาเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมิมาโฮมรูมให้ต่อในในวันพุธหน้าแล้วกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะลูกบ๊ายบายตั้งใจเรียนนะ